เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรนะคะ หรือว่าลัคนาราศีมังกร ไพ่จะสื่อพลังงานอะไรถึงตัวคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกที่จะหยิบมาว่าจะสื่อพลังงานอะไรนะคะ ไพ่ใบแรกมาแล้วนะคะ คนราศีมังกร ตอนนี้ไพ่เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ไพ่สื่อถึงว่าชีวิตคุณมีความอบอุ่น มีครอบครัวที่อบอุ่น มีชีวิตที่ดีมาก คนที่กำลังที่จะ สร้างครอบครัวก็มีโอกาสสร้างครอบครัวได้สำเร็จ มีบ้าน มีหลักทรัพย์ มีที่ดิน มีทุกอย่าง คือพลังงานของ ความมั่นคงในชีวิต ความอบอุ่นในชีวิต มีลูกนะคะ มีลูกก็น่ารัก มีแฟนก็น่ารัก ถือว่า ชาวราศีมังกร หรือลัคนาราศีมังกร ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีๆเข้ามาในชีวิต พลังงานของคุณเป็นอย่างนี้นะ พลังงานหรือว่าคุณได้เจอใครก็เป็นคนที่ดีๆอ่ะ ได้เจอคนดีๆ มีชีวิตครอบครัวดีๆ คุณได้เจอพลังงานหรือคนรอบข้างก็ดีประมาณนี้นะคะ พลังงานของตัวคุณนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ต่อไป เรามาดูต่อนะคะว่าในเมื่อเราได้เจอพลังงานดีๆแล้ว ไพ่ที่จะสื่อต่อไปก็คือเป็นเรื่องของ การงานนะคะ เออ เรามาดูไพ่การงาน ไพ่การงานจะสื่ออะไรนะคะ อ่า ไพ่การงานก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ ชาวราศีมังกร ไพ่การงานสื่อว่าตอนเนี้ย อ่า เป็นไพ่ได้รับการเลือกตั้ง หมายความว่า ในที่ทำงาน ถ้ามีการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือในตำแหน่งที่สูงขึ้น มีคู่แข่ง มีคู่แข่งจำนวนมากๆ หามีคู่แข่ง แต่ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่ได้ รับเลือกขึ้นมานะคะ หรือตอนนี้คุณรออะไรอยู่ คุณรอตำแหน่งหรือรออะไรอยู่ คุณรอไปสอบแข่งขันหรือรออะไรอยู่นะ ถือว่าคุณโชคดีแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่รับเลือกขึ้นมา คือรับเลือกขึ้นมาได้ตำแหน่ง ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือว่าจะไป เอ่อทำอะไรไปสมัครหรือไปทำอะไร เขาหยิบคุณขึ้นมา คือเขาเลือกคุณขึ้นมา หรือว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในจุดที่น่าสนใจนะตอนนี้นะคะ อ่า ตรงนี้เรา เราดูไพ่ของ การงานแล้วนะคะ อ่า ต่อไปเราก็มาดูคนในที่ทำงานคุณ เป็นยังไงบ้าง คิดอะไรกับคุณบ้างนะคะ อ่า เรามาดูกันซิว่าไพ่จะ เรามาดูพร้อมกันนะคะ ว่าไพ่จะ ออกอะไรยังไงนะคะที่ทำงาน อืมไพ่ในที่ทำงาน เมื่อกี้บอกแล้วนะคะว่าคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับได้รับการรับเลือก คนในที่ทำงานเขาคิดอะไรกับคุณนะคะ เป็นไพ่ของความว่าคิดต่าง คิดต่าง ใหม่ๆ ที่คุณได้รับตำแหน่งหรือคุณเข้าไปสู่จุดใหม่ๆ อาจจะ กว่าจะพูดคุยกันเข้าใจ กว่าจะพูดคุยกันรู้เรื่อง แสดงว่ามีบางคุณคิดอีกทางหนึ่งเขาคิดอีกทางหนึ่งต้องปรับนะคะ ต้องปรับต้องจูนกัน ต้องรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าหรือมีตำแหน่งที่สูงกว่าเขานะคะ ถ้าเรามีตำแหน่งที่สูงกว่าเขาอะ อันดับแรกเราเข้าไปเราต้อง มันก็ต้องมีแหละ คนที่เขาไม่เห็นด้วยขัดแย้งกับคุณ คุณต้องรับฟังเขาก่อนนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆ เอ่อ เข้า เข้ามาสู่ความสัมพันธ์ที่ดีกันนะคะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นขัดแย้ง แต่ถ้าเราไม่ยอมเราเอาไปทางเราทางเดียว เขาก็ เกิด เพราะว่าเราเป็นคนเดียว เขาตั้งหลายคนนะคะ เพราะหลายคนเขารวมกันหลายคน ตอนแรกเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นเขาก่อน ค่อยๆปรับกันนะคะ อ่า นะคะ ตรงนี้เป็นไพ่ของ เอ่อ ผู้ร่วมงานนะคะ ผู้ร่วมงานหรือคนอยู่ใน อ่า ที่ทำงาน ต่อไปเรามาดูไพ่ของ ตำแหน่งของ การเงินบ้าง นะคะ อ่า ไพ่ตำแหน่งของการเงินบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ การเงินเป็นยังไง อ่าฮะ อ้าว ไพ่การเงินเป็นยังไง ขึ้นไพ่คำว่าทบทวน ตำแหน่งของการเงินทบทวน หมายความว่าคุณอาจจะคิดอยู่อะไรบางอย่างว่า คุณมีเงินอยู่แล้ว เพราะไพ่ที่เปิดขึ้นมาเป็นไพ่ดีๆ เหมือนคุณมีเงินอยู่แล้ว การเงินคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณคิดที่จะไปลงทุนหรือทำอะไรบางอย่าง ไพ่บอกว่าให้ทบทวนก่อน อ่ะ คือให้ทบทวนก็คือให้มาหาข้อมูลก่อนนะคะ คุณต้องมาหาข้อมูลก่อน หารายละเอียดก่อน ก่อนที่จะคิดที่จะไปลงทุนไพ่อันนี้บอกว่า มีความคิดที่จะไปทำอะไรบางอย่าง หรือลงทุนอะไรบางอย่าง อาจจะบางคนมีเงินเดือนประจำ อยากมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็อาจจะไปลงทุน หรือฝากคนอื่นไปลงทุนอย่างเงี้ย เออ คุณไม่ลงทุนเอง คุณฝากคนอื่นไปลงทุน ตรงนี้ก็ไพ่บอกว่าให้ทบทวน หรือเรื่องของการที่คุณคิดจะ ทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้ หรือว่าอยากจะต่อต่อเติมหรือทำอะไรทุกๆอย่าง เขาบอกว่าในไพ่นะ ไพ่ทบทวนบอกว่าให้คุณ ให้คุณหาข้อมูลคิดก่อน หรือว่าหยุดก่อน เรื่องของการลงทุนอะไรก็คิดก่อน ชะลอก่อนนะคะ อันนี้ก็คือไม่ใช่ว่าเป็นไพ่ที่ไม่ดี เพราะไพ่กลับหัวก็คือให้คุณหันกลับมามองก่อน มองถึงสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย เออ มองปัญหาก่อนแล้วค่อยทำนะคะ ดูไพ่ของอ่าสุขภาพบ้างนะคะอ่าดูสุขภาพบ้าง ตอนนี้ชาวราศีมังกรสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าดูบ้างได้ไพ่อะไรนะคะเรามาดูกัน เรามาเปิดพร้อมๆกันนะคะเรามาเปิดพร้อมๆกันอ่าดูนะได้ไพ่อะไร อ้าว ไพ่สุขภาพขึ้นไพ่ไพ่สุขภาพ อ่า ขึ้นคำว่าคู่ชู้หมายความว่า อันเนี้ยขึ้นไพ่ตรงนี้แต่เราสามารถแปลความหมายไปได้เรื่องของสุขภาพเรื่องของสุขภาพของคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องของทางใจเรื่องของความรู้สึกความเครียดหมายถึงว่า ไพ่ขึ้นมาหมายความว่าสุขภาพของคุณเนี่ยน่าจะ มีมากกว่าหนึ่งอย่าง ให้ไปตรวจสุขภาพอันนี้เราอาจจะ มีโรคมีโรคประจำตัวแล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างที่เพิ่มขึ้นอ่ะอันนี้ให้เราไปตรวจสุขภาพนะถ้าไพ่ไพ่ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาหมายความว่าเรามีเราเราอาจจะ ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยอ่านะคะไม่ไม่เคยตรวจสุขภาพแล้วก็ ให้เราไปตรวจสุขภาพถ้าไพ่ขึ้นมาในลักษณะลักษณะอย่างนี้แต่ถามว่า สุขภาพเป็นหนักมากไหมก็ไม่ได้หนักมากอะไรให้เราไปตรวจสุขภาพอาจจะเป็นเรื่องของโรคหัวใจได้ไพ่นี้อาจเป็นโรคของ เอ่อเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะโรคหัวใจเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของ อืม ความดันอ่ะตรงนี้ก็ได้โรคหัวใจโรคความดันพวกเกี่ยวกับพวกโรคอย่างเงี้ยเออลองลองเข้าไปตรวจสุขภาพดูนะคะแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะคะตรงนี้ก็คือของสุขภาพเข้าไปตรวจนิดนึงเออนะคะ ต่อไปก็คือ ไพ่ปิดนะคะไพ่ปิดไพ่ของสุดท้ายแล้วไพ่จะแนะไพ่จะแนะนำอะไรคุณอ่ะ นะเราจะจับขึ้นมาว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณตอนนี้ อืมคนราศีมังกรไพ่จะแนะนำอะไรคุณอ้าว ไพ่สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือต่างความหมายของต่างประเทศนะคะคำว่าต่างประเทศก็คือไพ่เดินทางมีโอกาสเดินทาง ท่องเที่ยวพักผ่อนต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศหรือเดินทางอ่าไพ่มองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางหรือทำงานร่วมกับ ชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาบางคนก็มีโอกาสที่จะ ให้ความรู้กับตัวเองให้โอกาสกับตัวเองไปเรียนรู้เรื่องของภาษาไพ่แนะนำในลักษณะประมาณนี้นะคะ การทำนายนะคะเป็นการทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะเราเป็นเราทำนายในภาพรวม ซึ่งเราไม่ได้เจาะจงกันเลยคนหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ